สวัสดีค่ะ เนื่องจากในปัจจุบันมีเหตุการณ์สถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ได้มีการระบาดระลอกใหม่ ทาง Babygift ไม่ได้นิ่งนอนใจ จึงได้มีมาตรการรักษาความสะอาดและรักษาความปลอดภัยดังนี้ค่ะ พนักงานทำความสะอาดสินค้าตัวโชว์หน้าร้านและในร้าน เคาน์เตอร์จ่ายเงิน ห้องสต็อกทุก 3-5 ชั่วโมง พนักงานตรวจเช็คอุณหภูมิตัวเองทุก 3 ชั่วโมง และทำการลงในใบจดประจำวัน พนักงานสวมใส่หน้ากากตลอดการอยู่ประจำที่ร้าน จำกัดจำนวนคนเข้าร้านตามนโยบายของภาครัฐ มีจุดให้ลูกค้าลงทะเบียนก่อนเข้าร้าน ด้วยการสแกนผ่านทางแอปไทยชนะ มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์เพื่อให้ลูกค้าได้ล้างมือก่อนเข้าร้าน ตรวจวัดอุณหภูมิลูกค้าก่อนเข้าร้าน ขอความร่วมมือลูกค้าสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่เข้าใช้บริการ เว้นระยะห่างขณะคุยกับลูกค้า สนับสนุนให้ลูกค้าจ่ายเงินแบบ e-payment เพื่อลดการสัมผัส ทาง Babygift ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและให้ความไว้วางใจทางเรามาโดยตลอด เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน และเราขอสัญญาว่าเราจะมอบสินค้าและบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ